สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบพ้อกับช่องน้องใบหม่อน Channel มื้อนี้คือมาจานเปล่าเนาะคือบ่มีหยัง มื้อนี้ก็สิพามากิน ยำมะม่วงนะคะ ยำมะม่วงนี่บ่มีอุปกรณ์หยังเลยค่ะ มื้อนี้มานอกสถานที่นิดนึง มาเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะคะ คิดอยากคิดอยากคิดอยากกินส้ม อืมจะแซ่บบ่พี่น้อง ซื้อมาสองแบบ แบบเผ็ดมาก แล้วก็ ไม่เผ็ด แบบเผ็ดมาก อันนี้เผ็ดมากค่ะ อันนี้ธรรมดา กินแบบเผ็ดมากดีกว่า ตามสไตล์นะคะ กินแบบเผ็ดมากเนาะค่ะ มีแนวมาแก้เผ็ดอยู่บ่ย้านดอก แม่แคนตาลูปแล้วก็แตงโมนะคะบ่รอช้าพี่น้องเอ้ยส้มแขวซะละ มาเด้อค่ะ มากินส้มนำกันแหน่คือแกะบ่ได้ดอกบาดนี้ มันสิได้กินบ่น้อ <laughs> คือเป็นสีแกะยากเนาะพี่น้องบัดนี้อืมโอ้ยเอ้ยอยากนำบ่อยากนำบ่ยำมะม่วงปลากรอบนะคะ กินไหมอืมยั่วๆพี่น้องเอ้ยอืมบ่มีถ้วยบ่มีจาน เอาเรียวๆนี่ล่ะค่ะ อืมเนี่ยน้ำปลาแดกเพิ่นอืมขอชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนชิมก่อนซดน้ำก่อน อื้อหืออืมแซ่บค่ะแซ่บอืมเบิ่งกินดอกยำบักม่วง กินแต่น้ำมันก็พอค่ะ <laughs> คนมักซดอืมขนาดแม่ค้าเฮ็ดให้อย่างเผ็ดเดะเนี่ยก็บ่ปานใด <laughs> ตอนแรกแรกอะบ่ทันเผ็ดอืม เออ บักม่วงว่ะ ส้มคักเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บค่ะ อืม มะม่วงปลากรอบ เข้ากันดีคัก กินถือกล่องบ่น้อ บ่ทันเผ็ด บ่ทันน่ะเผ็ดปานใด คนขึ้นมาก่อนพี่น้อง อืม ยางนำบ่ อืม แซ่บคักค่ะ กินแบบบ่วางช้อน <laughs> อืม มาค่ะ มากินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง อืม เห็นบ่น้อ อืม กระดาษทิชชู่ก็บ่ได้เอามา มีแต่ทิชชู่เปียก อืม อื้อหือ สุดยอดพี่น้องเอ้ยกินแบบบ่วางช้อน อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อืม ห้าสิบบาทค่ะตลับนี้ ได้แบบหลาย กินสองคนนี่แหละค่ะก็สิเบิด อืม จวดจ๊าดพี่น้องเอ้ย มาค่ะ อืม ปลากรอบ กรอบสมชื่อพี่น้องเอ้ย อืม ช่วงนี้สิเน้นของส้มหลายแหน่นะคะ คิดอยาก <laughs> อาจจะมีคลิปกินของส้มต่อเนื่องกันแหน่ <laughs> มันมาเป็นบาดๆเด้อล่ะพี่น้อง คิดอยากของส้มนะคะ อืม อืม อีกจักคำก่อนพี่น้อง คือสิกินบ่เบิดดอกค่ะ เพิ่นให้หลายแรงแหม แบบเต็มกล่องเลยเนี่ยห้าสิบบาท เฮ้ย เอาไว้ซดต่อ อ๋อ บ่เผ็ดปานใดเนาะ <laughs> ซดน้ำตบท้ายก่อนพี่น้อง อ๋อ มีแห้งยาวยาว เข้มตะลุก ซิมเบิ่งกันจักคำหวานบ่น้อ อืม บ่หวานปานใด พอกินได้อยู่ แซ่บอะค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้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 งเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานำด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ